เซอร์ไพรส์หนักมากน้องมายู ลูกสาวคนสวยของพ่อหนุ่มกรรชัยและเมย์ ปทิตา พร้อมแล้วกับการตัดสายสะดือรับงานละครครั้งแรกในชีวิต ประเดิมกับละครกรงดอกสร้อยช่องสาม ค่ายโชอิทจำกัด เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้นของทายาทคนบันเทิงสุดๆ งานนี้น้องมายู โดดมารับบทน้ำใส เป็นตัวละครลับที่จะมาเซอร์ไพรส์ในละคร ที่ก็ได้เข้าฉากกับพลณวัฒน์ มีนพีรวิชญ์และมิ้นท์นักแสดงรับเชิญ ซึ่งการเข้าฉากเล่นละครกันเป็นครั้งแรกก็ทำได้ดี แต่คนที่ลุ้นมากเป็นพิเศษคือแม่เมย์ควบตำแหน่งทั้งคุณแม่และผู้จัดละคร ที่ต้องคอยกำกับเองหน้าเซตเลย และลูกสาวคนเก่งมายูก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ โดยแม่เมย์ก็ยอมรับว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ เพราะว่ามายูเป็นคนบอกเองว่าอยากเล่นละคร เพราะเรื่องนี้กำลังหานักแสดงเด็กเข้ามาร่วมฉาก น้องมายูเคยพูดว่าละครที่แม่เมย์ทำจริงๆแล้วหนูก็อยากเล่นนะ พอมีบทนี้มายูก็จะบอกเล่นก็เซอร์ไพรส์ เพราะปกติมายูไม่ค่อยสนใจเรื่องการแสดงหรือโชว์ หรือทำอะไรเลย งานติดต่อมาก็ไม่ค่อยรับ แต่อันนี้อยู่ดีๆ เขาก็บอกว่าอยากแสดง แม่ก็ดีใจ ส่วนค่าตัวการแสดงน้องมายูบอกไม่รับ แต่ขอเป็นทริปเที่ยวฮอกไกโดแทนนั่นเองจ้า